พี่น้องครับ มีบ่อยู่บ้านแนวเหลือกินเหลือใช้เป็นต้นว่าผลไม้กล้วยบักฮุ่งบักเขียบหมากหยังก็ได้ที่มีรสหวานเฮาบ่กินเฮาบ่ใช้อย่าเอาทิ้งซื่อๆเด้อโดยเฉพาะกล้วยเปลือกกล้วยมันมีแคลเซียมสูงเอาไปบำรุงพืชผักผลไม้ของเฮาเป็นประโยชน์แต่ว่าสิไปให้หมากไม้หรือว่าพืชผักของเฮาไปวางโป๊ะแบบนี้เขากินบ่ได้ทันทีเด้ต้องผ่านกระบวนการย่อยสลายเอ๊ะเฮาสิย่อยสลายแบบใดก็ใส่จุลินทรีย์จาวปลวกนี่เด้จุลินทรีย์จาวปลวกก็สิมีน้ำฮวกเอ๊ะน้ำฮวกคือหยังก็คือน้ำซาวข้าวที่เฮาล้างข้าวมาข้าวนึ่งข้าวกินอยู่ทุกมื้อนี่ล่ะพี่น้องเฮาก็มาเทลงนี่นอกจากจุลินทรีย์จาวปลวกเขากินแป้งกิน อาหารประเภทแป้งแล้วเฮาก็อาศัยน้ำตาลความหวานจากผลไม้ดังนั้นกล้วยเน่าหมากหุ่งเน่าสุกกล้วยสุกหรือบักเขียบอิหยังต่างๆที่มันเน่าเด้อพี่น้องอย่าเอาทิ้งเด้อเอามาเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อหรืออีกในหนึ่งว่าเป็นน้ำหมักผลไม้โดยเฮาบ่ต้องใส่กากน้ำตาลหรือ อี เอ็ม อาศัยความหวานจากผลไม้นี่เป็นน้ำหมักหมักเสร็จแล้วใยฝ้าขึ้นขาวๆแบบนี้เนาะต่อไปเฮาสิมาเอาไปใส่งานซึ่งวิธีการใส่งานก็ต้องไปเจือจางน้ำจักหน้อยหนึ่งต่อสองต่อสามก็ว่าไปให้พี่น้องสังเกตว่ามันงามขึ้นส่ำใดปรับขึ้นปรับลงได้ตามสมควรเพราะว่า มันบ่มีสูตรสำเร็จตายตัวดอกพี่น้อง